พับกระดาษสันทบนะคะ เตรียมกระดาษพอประมาณที่คิดว่าจะพอดีแขนของเรานะ วัดความยาวจากมุมกระดาษด้านบน เจ็ดนิ้วโดยประมาณ ใช้ไม้บรรทัด ตั้งฉากที่สันทบแล้วขีดตรงไปในแนวนอน เป็นเส้น ต้นแขน ต้นแขน สามสิบหก บวกหลวม ห้า เซน เท่ากับ สี่สิบเอ็ด หารสอง เท่ากับ ยี่สิบจุดห้า วางไม้บรรทัดเอียงจาก จุดใต้ท้องแขน มาที่หัวแขนให้เลขหนึ่งอยู่ตรงจุดใต้ท้องแขน วงแขน ห้าสิบสาม ใช้รอบวงแขน ห้าสิบสาม หารสอง เท่ากับ ยี่สิบหกจุดห้า เราจะใช้แค่ ยี่สิบหก นะคะ ถ้าเกิดใช้ ยี่สิบหกจุดห้า มันจะใหญ่เกินไป ขีดกรอบด้านบนหัวแขนด้วย แบ่งแนวเส้นนี้เป็นสามส่วน เท่าๆกัน ให้แบ่งส่วนที่หนึ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่สาม เป็นสองส่วน ส่วนกลางให้วัดจาก จุด ขึ้นมาด้านบน หนึ่งเซนหรือครึ่งนิ้วโดยประมาณ คราวนี้เรามาทำหัวแขนด้านหลังก่อนนะคะ จุดที่หนึ่ง ให้ยกขึ้น สองจุดห้า เซนติเมตร จุดที่สองให้วัดขึ้น สองจุดสองห้า เซนติเมตร ข้ามจุดที่สามและสี่ไปก่อนนะ จุดที่ห้าวัดลง หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร วางไม้โค้งให้โค้งตามจุด และให้ไม้โค้ง ลงที่จุดตัดที่สาม เสร็จแล้วโค้งหัวแขน เสร็จแล้วกลับหัวไม้บรรทัด ให้มาที่ ส่วนใต้ท้องแขน หมุนหามุม ให้ไม้บรรทัด จุดที่จุดตัดที่สามผ่านจุดตัดที่สี่ ห้า และหก จุดที่หกคือจุดใต้ท้องแขน ในส่วนของไม้บรรทัดโค้งสามารถใช้ได้ทุกไม้นะคะ ลักษณะจะใกล้เคียงกัน ใช้ได้ ทุกไม้แล้วแต่จะถนัดนะ ของแม่หม่องมีอยู่สามไม้ ก็ให้ดูประมาณนี้ คือใช้ได้หมด เพียงแต่แม่หม่อง ชอบ อันยาวสีชมพูเท่านั้นเอง มันจับถนัดมือ อันที่เป็น U-curve แม่หม่องก็ก็ชอบ แต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็น วางไว้แล้วมันจะ มุดอยู่ใต้คนอื่น แล้วมันมองไม่เห็น ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ สรุปคือ ทุกชิ้นใช้งานได้ดี ใกล้เคียงกันหมดเลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเรามาทำหัวแขนด้านหน้านะคะ จุดที่หนึ่งจุดเดียวกับชิ้นหลังนะคะ ยกขึ้น สองเซนติเมตร จุดที่สอง ยกขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดห้าเซนติเมตร จุดที่สามรูดลงหนึ่งเซนติเมตร ข้ามจุดที่สี่ไปนะคะ ไปที่จุดที่ห้า ให้รูดลงอีก ครึ่งเซนติเมตร ขีดโค้งตามจุดที่กำหนดเลยนะคะ วัดความยาวแขนจากหัวแขนลงมาเท่าที่เราต้องการนะคะ อของแม่หม่อง สิบสี่จุดห้า นะคะ แขนสามส่วนนะ แล้วก็แม่หม่องจะเอาแขนตรงๆนะ ไม่เอาสอบเลยนะตัวเนี้ย Copy เส้นลงไปด้านล่างนะคะ ให้ไปเป็นชิ้นหลังนะ ชิ้นที่เราสร้างอยู่นี้จะกำหนดให้เป็นชิ้นหน้านะคะ ส่วนที่เรากลิ้งลงไปก็จะเป็นส่วนของชิ้นหลังนะ การวาดแพทเทิร์นมันก็จะออกมาไม่ไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ให้สังเกตหัวแขนของแม่หม่องนะคะ มันจะดูหัวแตกๆนิดนึงเหมือนตอเต่านะ แล้วก็แต่งมันสักหน่อยนะคะ ให้มันดูเป็นดอเด็กนะ ไม่เอาตอเต่า เช็ครอบหัวแขนนะคะว่าได้เท่าที่เราต้องการไหม อ่าโอเค อันนี้ได้พอดีเท่าที่แม่หม่องต้องการแล้วสำหรับแขนอันนี้นะคะ แม่หม่องก็จะให้เป็นไกด์ไลน์นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนที่อ้วนกว่านี้ แขนใหญ่กว่านี้ ตัวเลขก็อาจจะเปลี่ยนไปได้นะคะ ให้เรา ใช้การมองเป็นสำคัญนะคะอ่าส่วนตัวเนี้ยก็คือให้เป็นไกด์ไว้ ถ้าสมมุติว่าแขนเล็กกว่านี้ตัวเลขที่ที่เรายกขึ้นยกลงอะไรยกขึ้นรูดลงอะไรพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆเนาะ ให้ให้เรา ใช้ ดุลพินิจของเราเป็นสำคัญก็แล้วกัน สร้างแขนในลักษณะแบบนี้ก็จะง่ายนะคะ แล้วก็ อ่า สูตรเรียกมันว่าสูตรแล้วกันเนาะที่ให้ที่ที่แม่หม่องให้ไปนี่ก็จะ ใส่ค่อนข้างสบายนะคะ เพราะว่าลองแล้วกับตัวเองนะคะ อ่ามันก็จะไม่เหมือนแขนพวกนางงามอะไรพวกนั้นนะมันจะได้แบบแนบเนียน แล้วยกแขนไม่ขึ้นแต่อันเนี้ยสำหรับคนอ้วนโอเคมากนะคะลองไปทำดูนะคะแล้วก็ปรับใช้กับงานของตัวเอง